ดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมแบบ Dandy World นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ขอให้มีคนดูสักคนนึงก็ยังดีนะคะ ก็ วันนี้เนี่ยก็มาเข้าร่วมกับกลุ่มคนนึงเขาบอกว่าสำหรับ Main Character เท่านั้นนะซึ่งก็ได้ Main Character มันแค่หนึ่งตัวนะก็แค่ตัวนี้นั่นแหละค่ะ
คุยกับใคร
ก็เลยคลิปนี้ก็เลยจะมา อยู่กลุ่มนี้เพื่อ ดูว่าจะอยู่ถึงชั้นไหนยังไง เพราะผมนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยผมอยู่ได้แค่13ชั้น ก็เลยอยากจะลองอยู่กลุ่มนี้บ้าง ก็มีอยู่ มีแค่7ทับต้อง7ต้อง8คนนะครับ ถึงจะนี่ได้
คุยกับใคร
โอ้ยป้าจูหนูทำคลิปอยู่
จริงเหรอสอนป้าหน่อยดิ
โอ้ยเนี่ย
จริงเหรอหนูอัดลงเสียงเหรอ จริงมาก
ก็กำลังทำคลิปอยู่ตอนเนี้ย
ไม่สอนป้าหน่อย อะไรนะ
ก็หนูทำคลิปอยู่ตอนเนี้ย
เอานี่อัดอยู่ปะเนี่ย
ขอโทษนะคะคุณผู้ชม <laughs> ก็เมื่อกี้คุยกับป้าจูอยู่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็ดูกันว่าจะถึงกันกี่ชั้นนะคะ ฉันอยากจะถึงชั้น30ค่ะ ก็ผู้ชมเนี่ยอยากจะถึงชั้นเท่าไหร่ ถ้าอยู่กลุ่มของ Main Character นะคะ ซึ่งเพื่อนฉันก็เข้าร่วมด้วยนะคะ นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ นี่ค่ะ SPROUT ก็ไปแอดเขาได้นะคะ แล้วก็วิธีการปรับให้เป็นภาษาไทยเนี่ยก็มีอยู่วิธีหนึ่งค่ะ คือการไปที่ตรง Roblox ค่ะ ตรงที่ออกตายแล้วก็เล่นต่อนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่การตั้งค่าแล้วก็จะเห็น แล้วก็กดอันที่3ค่ะ มันจะมีประเภทของมันอยู่ค่ะ ถ้าต้องการเข้าใจภาษาอะไรยังไงก็ถ้าใครเป็นโปแลนด์ก็กดโปแลนด์ค่ะ ใครไทยก็กดไทย ก็ขอกดไทยนะคะ ก็
แค่นี้กี่นาที มีแค่ผม
ก็ค่ะ ก็ขอกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าไม่พูดก็กินข้าวอยู่นะคะประมาณ
ตัดเสียงอะไรนะเยอะเลย คุยกับป้ามา ร้อนปะ
ซึ่งของก็คือสองคนนี้เขากำลังทำเครื่องสุดท้ายกันอยู่นะคะ ก็ต้องวิ่งไปนั่นแหละค่ะ
การที่คุณจะมีบุคลิกภาพที่ทำให้คนรู้สึกว่าคุณดูมั่นใจในตัวเองคุณอยากให้เขามั่นใจ
โอ้ my gosh โอ้ my god
ก็มีปัญหาเรื่อง การมอง
โอ้ เออ
เก็บสักก้อนลองถามตัวเองนะครับว่าเงินก้อนนี้จะโตได้ยังไงในหลายครอบครัวอินเดียพ่อแม่จะไม่ถามว่าลูกมีเงินเท่าไหร่แต่จะถามว่าเงินก้อน
โอ้ my god อ้า
ปลูกฝังว่าเก็บเงินไว้ในบัญชีปลอดภัยที่สุดหรือมีเงินเยอะไว้ก่อน
ทำไมหมามันล่อไม่ค่อยดีเลยคะ โดนไปโจมตีไปทีนึงไม่อยากเลยอะ โอ้ยชิดมา เยอะ เย้ <laughs> ก็ เพื่อนเหมือนแอสโตเขาหลอกล่อมาให้ผมนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มใหม่ สั้นไปขอโทษค่ะ อยู่ดีๆก็แอสโตก็มาแล้วก็หลอกล่อมาให้ฉันนะคะ ก็รอบนี้เนี่ย ไปดูกัน คนนี้ชื่อยาวอยู่นะคะ อย่าถามหนูแล้วกันค่ะ งั้นลองเข้ากลุ่มนี้ดูแล้วกันนะคะ เพราะมี character อยู่2ตัว 3ตัวแล้วตอนนี้ ฮะ run เหรอ เพิ่งรู้นะว่าต้อง run แต่ช่างมันเถอะค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ เออ เออเชิดมาก เออ เอา
กินเลยแน่
เดี๋ยว ไข่ดาวอร่อยมาก แอสโตเนี่ยก็ชื่อคล้ายๆกับหนูน้อย เพราะข้างหน้าเป็น A นะ แต่ของฉันก็เป็น A เหมือนกันค่ะ แต่แค่แอสโตจะเป็น Arista แทนนั่นแหละ เย้ได้กลุ่มนี้แล้วเว้ยได้อยู่กลุ่มแบบฟรีๆแล้วโว้ย ได้อยู่แล้ว ซึ่งคนที่อยู่ข้างล่างของผมก็คือคนล่อนั่นเอง
ก็ต้องถามตัวเองดูครับว่าเงิน
ซึ่งตอนนี้ก็มี main character 4ตัวก็คือ ขอเรียกไปสั้นๆนะคะ <coughs> คนที่สู้ไฟแช็กนะ <laughs> คนที่สู้ไฟแช็กดอกไม้ที่อยู่ในหัวแล้วก็ ลูกวงกลมเหมือนกับชิลลี่ เจียต้าที่ชอบกินขนมและ เจ้าหมาหัวดอกและกระดูกบายบาย <laughs> จนพูดว่าบ๊ายบาย คนหนึ่งชอบพูดว่าเฮ้บายก็เลยพูดว่าเฮ้บายก็ได้ เดี๋ยวคนล่อหายไปไหนคนล่อ คนล่อหายเฉย โอ้ยโดดลอยอีกแล้วโอ้ย โอ้ย ไปแล้วเด้อกูไม่อยู่ โอ้ชิโอ้ยชิตมาก
3ข้อคิดนะครับในการ
อย่าเพิ่งเจ็บนะ หนูหัวดอกไม้แม่งไม่ช่วยกูเลย แล้วไอ้นี่แม่งช่วยอะไรวะ ช่วยทำอะไร ช่วยทำอะไร ไม่ได้อัตตา น่าสงสาร อีนายตาเอ้ยน่าสงสารอีหมาทำไมมึงไม่ช่วย เอ้ยอยากจะด่าใส่หมาเลยแต่หมาเป็นคนต่างชาติจะว่าเขาก็ว่าไม่ได้อ่ะ เออ จะบ้าตาย ก็ช่างมันไปเถอะ งั้นไปต่อ ก็ทำคลิปมา9 นาทีแล้วนะคะ ใช่ค่ะทำคลิปมา9 นาทีแล้วกลับบ้านตอน 17 นาฬิกา <laughs> เยี่ยมเลย ดูได้กลับก่อนแน่นอน ก่อนที่จะถึงชั้น 20นะ อ๋อยาต้ากับ เกก้า นึกว่าโกโก้ ขอทำเครื่อง นี้ ได้ใช้รีโมท โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ โอ้ยตายแล้ว เรียบร้อยตายหนึ่งคนเยี่ยมเลย พูดค้าเลยเหรอเฮ้ยยังเป็นคนอื่นยังไม่รู้เลยว่าใครทำเครื่องไหน มีคนทำเครื่องที่3อยู่โอ้ย ผมไม่สนแล้วผมจะรออยู่ตรงหน้าประตูผู้ปกมาปั๊บเลยเจ้าประตูเอ้ยฉันรอตั้งนาน จะบ้าตาย แล้วไฟแกไม่ใช่ไหมครับอ๋อจำได้ว่าฉันอยู่ในกลุ่มอีกอ่ะก็ ฉันอยากถึงชั้น20แล้วไอ้รถจะไม่เป็นอะไรวะ เจ้าหมามึงแทบไม่ช่วยเลย <laughs> มึงแทบไม่ช่วยใครเลย ขอพิมพ์ยิ้มไปก่อน ระบายอารมณ์ และหมาแกต้องช่วยล่อนะ <laughs> นางจะทำหน้าปกติเอง มีเยี่ยมหน่อยมีตัวรอดแค่ตัวเดียว สวย โอ้ยไม่สู้ งั้นก็ขอจบแค่นี้ละกันนะไม่อยากทำคลิปยาวเดี๋ยวผู้ชมไม่ค่อยจะสนุกขอลาก่อนนะคะลาก่อนค่ะ